ก็บดไปที่ยางรั่วแล้วอ่ะ
โอ้ยผมหมดอยู่แล้ว
อ่า
ลงไปนี่คงระบมอ่ะ
อ่าโอ้ยเจอ พักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะ
อืม
ตรงเนี้ย
นี่นะฮะเอฟซี
เผื่อจะมีอะไรดีขึ้น โอ้โหเป็นไงยังมีกำลังร้องเพลง
อารมณ์ดี
เออ
<laughs> พี่แดงก็ไปเอาน้ำขึ้นมา
นะ หลอกกันได้ อารมณ์ดี นี่ไอ้สิ
ชั้นที่สอง
หินลูกเบลเลอร์เลย
อาสอ ใหญ่มาก
โอ้ยตายตาย
เหนื่อยดีฮ่านะฮะ
พระครู
ฮะ
ขึ้นมาชั้นที่สองเห็นเห็ดหนึ่งดอก
เห็นแล้วนะเห็ด
อ๋อ
เล็กเล็ก
โอ้ ย
หอยกินไปแล้วเหลือครึ่งเดียว
เหลือครึ่งเดียวเนาะ
โอ้
นี่หอยกินไปแล้ว
นี่นะเห็ด
เหลือครึ่งเดียวหอยมันก็อยากกินเนาะ
มา
ฮะ นั่นเหรอเห็ด
เห็ด
นี่แหละเห็ด
โอ้ตายแล้ว โอ้
ชั้นที่สองแล้วพี่แดง
โอ้
ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
โอ้พอละมั้งชั้นนี้เนาะ โอ้
เห็นรอยอะไรไหม
ฮะ
เห็นรอยอะไรไหม
อะไร
รอยอะไร
ดูสินี่รอยอะไรรอยเสือบอก
ดันแน
เออ่ ใช่
ชอบพูดนะเนี่ย
อืม นี่ชัดเลยนะเนี่ย
ไหน
กลิ่นสาบเลย
เนี่ยรอยวัว
โอ้
เออ
โอ้ใครเขาจะมาปล่อยแถวนี้
อืม
หาจะได้เจอมันที่ไหนล่ะ อ๋อ ไม่ค่อยยังชั่วไง
ใช่ไม่เชื่อแล้วเหรอ ที่หลังนี้ก็คือร้านเห็ดตรงนี้ก็ร้านเห็ด แล้วก็เดินหากระแถวนี้
หาไปก่อนนะ
จะเจอไหม เอฟ ซี เรามาช่วยหากัน
ว่าเห็ดคืออะไรตอนนี้
ฮาภูนะฮะ
โอ้ เห็นว่าใจว่าจะเอาเรื่องอะไรยังไงเรื่องนั้นมา
สนใจว่าจะกลับได้หรือเปล่า
อืม เรื่องร้อน อืม อะไรว่าจะกลับไปยังไงลงทางไหน โด
โดย
โอ้เจอแล้วหนึ่งดอก
อ่าเจออีกแล้ว
โอ้ยมาดูเห็ดอะไรนี่
นะ
โอ้อะไรมันเป็นอย่างนั้นนะ
เห็ดอะไรเห็ดอะไร
เออ
โอ้ยเห็ดอันนี้เขากินได้นะ
เหรอนะภู
เนาะ ก็กินไปสิไม่มีใครเขาว่าหรอก
นะภูเคยกินเหรอ
อืม เอฟซี
เออโอ้โหโคนมันเต็มเต็มเลยนะ
เห็ดอะไร
เออมีหนามด้วย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ใช่
นะฮะ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
ผู้ชำนาญเห็ดเขาบอกว่าอย่างนั้น
อืม
มันบ่แม่น มันบ่อยใช่ โอ้โห
ชั้นที่สาม
นะ
ชั้นที่สาม
โอ้
พิชิตเขาเอเวอเรสต์
ถ้าเราถึงชั้นที่สามนี้จะเห็นสิ่งที่สวยงาม
โอ้
พิชิตเลยพี่แดง พิชิตไหวไหม
ตอนนี้หายใจทั้งเหงือกอยู่
<laughs>
ต้องการออกซิเจนอย่างมากเลย ไปตลาดนะไม่ผิดหวัง
เนี่ยกินได้นะใบไม้นะ
ได้เลยนะ
อ่า
ได้ได้
เนี่ย เครือส้มลม
ลงมายาก
แต่มีพิษถ้าผูห้ามจับนะอ๋อเหรอ อ๋อคงจับแล้ว
ดูเหมือนจะใกล้นะ ใกล้ตาแต่ตาจีน แล้วยังไงก็
จะหาไม่เจอสักทีเดียว
ตอนนี้เราจะปีนขึ้นไปชั้นที่
ขึ้นอีกนะฮะ เอฟ ซี
แล้วชั้นที่สามนี้คือชั้นที่ จะมีหรือไม่มีก็อยู่ที่ชั้นนั้นแหละ
ว้า
ถ้าไม่มีก็คือกลับ
เอฟ ซี ชอบไหมเวลา มาปีนเขาอย่างเงี้ยนะ
ดูดู
นี่นี่เราก็เห็นเห็ดหนึ่งดอก
เห็นไหม
อะไรดำๆ
นี่มัน
น่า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 เห็ดเหลืองๆนะ
ฮะ
เนี่ยน่ะน่ะ
ฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็ดอะไรเนี่ย
ไหนเหลืองๆ
เนี่ยไง
อ่า
หืม
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
แม่น
เห็ดผึ้งกินได้เหรอ
เรื่องเหรอ
ได้
โอ้โหเก็บ
นี่นะ
โอ้
เลย
นี่ก็เห็ดผึ้งอีกนี่
โอ้เอากระสอบมาใส่
นี่
อ่า
โอ
เนาะ
ดอกหนึ่ง้
อย่าใส่ทับกันนะ
นี่ก็เห็ดผึ้ง
นี่นะฮะ
เออเนี่ยโอ้โห
อันนี้ก็เห็ดผึ้งนี่เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งหวาย
โอ้
อ่าตัวนี้เห็ดผึ้ง
นี่นะ